แนะนำ สิบ มือถือนะผมในงบประมาณ แปดพัน บาทนั่นเองนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะผมซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันเนาะก็ไปชมกันเลย
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำมือถือนั่นเองเนาะซึ่งในวิดีโอนี้นะครับก็จะอยู่ในงบประมาณ แปดพัน บาทนั่นเองนะผมแล้วก็บอกเลยว่า สิบ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ค้าๆกันไปนะผมบางรุ่นก็อาจจะเปิดตัวนานแล้วนะผมแต่บางรุ่นนี่ก็เพิ่งเปิดตัวกันเลยทีเดียวนะผมโอเคอ่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะไปโอเคครับสำหรับรุ่นแรกเนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว Poco เอ็กซ์ เจ็ด เฉยๆนั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้นะครับตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะผมแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค นั่นเองนะครับ refresh rate หน้าจอเนี่ยรุ่นนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ชนิดเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ สามพัน nits เลย ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกแปด เนาะแล้วก็ตัวน้ำหนักเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดห้า กรัมนั่นเองนะครับระบบปฏิบัติการเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย HyperOS นั่นเอง ซี พี ยู เนาะก็จะเป็น Snapdragon เอ้ย MediaTek Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Ultra นั่นเองนะผมนะแล้วก็ในเรื่องของการ์ดจอเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี สอง แล้วก็ตัว เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะส่วนกล้องเนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และ Macro สอง ล้านพิกเซลนั่นเอง ในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เนาะส่วนกล้องหน้า ยี่สิบ ล้านนะครับแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นั่นเองนะครับรูแจ็คไม่มีเนาะบลูทูธ ห้าจุดสี่ แล้วก็แบตเตอรี่มาพร้อมกับตัว ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์กันเลยนะครับโอเคมาถึงในเรื่องราคานะตัวนี้ในแรม สิบสอง กิกความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดว่าน้ำสนใจก็ตะกร้าทุบได้เลยโอเคครับสำหรับอันดับที่สองเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็นตัว vivo Y ยี่เอ้ยสองร้อยนั่นเองนะผมจะเป็น ยี่สิบซะแล้วนะผมโอเคมาถึงเรื่องตัวขนาดหน้าจอกันเลยดีกว่านะครับรุ่นนี้เนี่ยขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับส่วนความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เนาะหรือว่า Full เอช ดี Plus นั่นเองชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะผมแล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมส่วนระบบปฏิบัติการเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น Android สิบสาม ครอบด้วย Funtouch โอ เอส สิบสาม ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Snapdragon สี่ Gen หนึ่ง นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno หกหนึ่งเก้า Micro เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้นะส่วนกล้องเนี่ยความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนั่นเองงานวิดีโอเนี่ยจะเป็นตัว Full เอช ดี สามสิบ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านเนาะแล้วก็รุ่นนี้นะครับไม่มีรูแจ็ค สามจุดห้า มิลเนาะผมแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์นั่นเองในเรื่องของราคาเนาะตัวนี้ในแรม สิบสอง กิกความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน แปดร้อยยี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทุบได้เลย โอเค แล้วก็อันดับที่ สาม ในรุ่นนี้นะผมจะเป็น Oppo เอ หก Pro นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอนะอยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus เลย ส่วนตัวชนิดเนี่ยจะเป็น AMOLED นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย nits นั่นเอง แล้วก็เรื่องของ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบแปด และ ไอ พี หกสิบเก้า แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัมนะครับ โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม ซี สอง รุ่นนี้ยังสามารถใส่ micro เอส ดี card ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้าน แล้วก็เรื่องของงานวิดีโอเนาะอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นั่นเองนะผม แล้วก็น่าจะใส่ Slow Motion หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ได้ด้วยนะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ย สิบหก ล้านพิกเซลนะผม รูรับแสงที่ เอฟ สอง สี่ ส่วนงานวิดีโอก็นั่นแหละนะครับผม Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นนะครับ รูแจ็คไม่มีนะผม บลูทูธ ห้าจุดสี่ แล้วก็รุ่นนี้นะผมแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะผมรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ แปดสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะผม แล้วก็ในเรื่องราคานะ ตัวนี้เนี่ยแรมหกกิกความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทุบได้เลย โอเคผมสำหรับอันดับที่ สี่ เนี่ยรุ่นนี้นะครับจะเป็น Infinix Note ห้าสิบ เอส นั่นเองนะผมรุ่นนี้เนี่ยก็ตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับความละเอียดก็อยู่ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็นเอ่อตัว AMOLED นะผมแล้วก็ในเรื่องของ refresh rate เนี่ยให้มาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลยนะครับแล้วก็ความสว่างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits เลยเนาะ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบสี่ แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักเนาะตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ส่วน โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย เอ็กซ์ โอ เอส สิบห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ Ultimate นะผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี สอง รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ เอส ดี card ได้นะ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยสองตัวนะครับเมนละ หกสิบสี่ ล้าน แล้วก็มีอีกเลนส์หนึ่ง สองล้านพิกเซล ส่วนงานวิดีโอเนี่ยจัดเต็มเลยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องหน้าความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ล้านเนาะ ส่วนตัวรูแจ็คเนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์กันเลยทีเดียวเนาะ ซึ่งในเรื่องราคาของรุ่นนี้นะครับเนี่ยตัวแรมแปดกิกความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะแล้วก็มาถึงในรุ่นที่ ห้า แล้วนะผมรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัว Realme พี สาม นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นั่นเอง ในเรื่องของ refresh rate หน้าจอเนี่ยก็แน่นอนนะผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชนิดก็เป็น AMOLED นะครับผมความสว่างเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สองพัน nits เลยนะครับ ไอ พี rating ในรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกเก้า เลยนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องเนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัม ส่วนตัว โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบห้าผมครอบด้วยตัว Realme ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้เป็น Qualcomm Snapdragon หก Gen สี่ นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno แปดหนึ่ ดหนึ่งศูนย์ micro เอส ดี card ยังสามารถใส่ได้อยู่นะ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะผม แล้วก็ตัวกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้าน งานวิดีโอเนี่ยตัวกล้องหลังอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ ส่วนตัวงานวิดีโอกล้องหน้าอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นั่นเองนะครับ รุ่นนี้มีลำโพงคู่ด้วยนะผม แล้วก็รูแจ็คไม่มีนะ ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องราคาเนาะตัวนี้ในแรมแปดกิกความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะผม เออ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตะกร้าทุบได้เลย โอเคครับผมสำหรับรุ่นถัดไปในรุ่นนี้นะผมจะเป็นตัว Realme สิบสอง Plus นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอนะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะผม แล้วก็ความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นั่นเอง ชนิดหน้าจอเนาะก็จะเป็น AMOLED นะผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวความสว่างสูงสุดแบบ peak เนี่ยอยู่ที่ สองพัน nits เลย รุ่นนี้รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับ แล้วก็ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี ห้าสิบสี่ น้ำหนักตัวเครื่องเนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม ส่วนตัว โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็เรื่องของการ์ดจอเนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Mali จี หกแปด เอ็ม ซี สี่ ในเรื่องของ เอส ดี card เนี่ยยังสามารถใส่ได้อยู่นะ ส่วนกล้องเนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะผม แล้วก็ตัวนี้มีเลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้าน macro อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนงานวิดีโอเนาะอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate ส่วนเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านนะครับ แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ นั่นเอง ในเรื่องของตัวรูแจ็คเนี่ยยังมีอยู่นะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่เนาะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์เลยนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะผมสำหรับในเรื่องราคาของรุ่นนี้นะ ตัวแรมแปดกิกความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนั่นเองนะครับผม โอเค แล้วก็รุ่นถัดไปเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็นตัว Samsung Galaxy เอ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ รุ่นนี้รองรับ ห้าจี ด้วยนะผม โอเค มาถึงเรื่องสเปคกันเลยดีกว่านะครับ รุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนั่นเอง ความละเอียดเนี่ยจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นะผม ชนิดหน้าจอเนี่ยแน่นอนนะผมจะเป็นตัว Super AMOLED นั่นเองนะครับ แต่ว่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับ ความสว่างสูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ แปดร้อย nits เนาะ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี ห้าสิบสี่ แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กรัม ส่วน โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันเจ็ด เนาะ ส่วน ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะผมจะเป็น Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ นั่นเองนะผม ซึ่งในเรื่องของการ์ดจอเนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น Mali จี หกแปด เอ็ม พี สอง นะครับ รุ่นนี้สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนาะตัวนี้เนี่ยความละเอียด main หลักเนาะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะผม แล้วก็ ultra wide เนี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะผม แล้วก็ macro อีก สอง ล้านพิกเซลนั่นเอง ในเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เนาะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด สิบสาม ล้านนะครับ รูแจ็คไม่มีนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของบลูทูธในรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยโอ้โห ก็นั่นแหละนะครับ อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยสูงสุดแค่ ยี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นเนาะ ซึ่งในเรื่องราคาของรุ่นนี้นะครับ ตัวแรมแปดกิกความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับรุ่นถัดไปในรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว Honor สี่ร้อย Lite นั่นเองนะผมรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus เลยชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น AMOLED นะผมแล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ความสว่างหน้าจอสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อย nits เลยนะผมแล้วก็ในเรื่องของ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบห้า น้ำหนักตัวเครื่องเนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมนั่นเองในเรื่องของระบบปฏิบัติการเนี่ยรุ่นนี้นะผมจะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Magic โอ เอส เก้า ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นตัว Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra นะครับแล้วก็ในเรื่องของการ์ดจอในรุ่นนี้นะผมจะเป็น ไอ เอ็ม จี บี เอ็ม เอ็กซ์ แปดสองห้าหก นั่นเองเนาะส่วน เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะส่วนในเรื่องของกล้องเนี่ยความละเอียดหนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับ Ultra Wide ห้า ล้านพิกเซลส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เนาะส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านนะผมแล้วก็งานวิดีโอก็เหมือนกันเลยนะผมนะแล้วก็ตัวรูแจ็คเนี่ยไม่มีนะฮะส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ยี่เอ้ยสามสิบห้า วัตต์นั่นเองนะผมซึ่งในเรื่องราคาของรุ่นนี้นะตัวแรม สิบสอง กิกความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทนั่นเองนะซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะผมที่อยู่มุมล่างซ้ายนั่นเอง แล้วก็อันดับที่ เก้า แล้วนะผมรุ่นนี้แน่นอนนะครับจะเป็นตัว Honor เอ็กซ์ เก้า ซี Smart นั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้นะครับตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วเลยนะครับความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นั่นเองนะผมชนิดหน้าจอเนี่ยจะเป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะครับ refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ความสว่างเนี่ยรุ่นนี้ก็อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ nits นะครับแล้วก็ตัวน้ำหนักเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กรัมนั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องของตัว โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบสี่ ครอบด้วย Magic โอ เอส แปด ซี พี ยู นะผมจะเป็นตัว Dimensity เจ็ดศูนย์สองห้า Ultra เนาะแล้วก็แน่นอนนะผมตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น ไอ เอ็ม จี บี เอ็ม เอ็กซ์ แปดสองห้าหก นะผมส่วน เอส ดี card ไม่สามารถใส่ได้นะฮะส่วนกล้องเนี่ยความละเอียดจัดเต็มมาถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยนะครับ Ultra Wide ห้า ล้านเนาะส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยจะเป็นตัว Full เอช ดี สามสิบ frame rate ทั้งหน้าและหลังเลยนะผมส่วนกล้องหน้าก็ สิบหก ล้านนั่นเองนะฮะแล้วก็รูแจ็คไม่มีนะผมบลูทูธ ห้าจุดสาม แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องราคานะตัวนี้เนี่ยแรม สิบสอง กิกความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน เอ้ย เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะก็สามารถคลิกที่ตัว description ได้เลยนะผมที่มันจะมีตะกร้าดูขึ้นมานะ โอเคครับสำหรับรุ่นสุดท้ายในวันนี้เนาะนั่นก็คือ iQOO แซด สิบ นั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าโอ้โหก็ติดอันดับมาในช่องผมหลายครั้งเลยนะผมนะโอเคมาถึงเรื่องสเปคกันเลยดีกว่านะครับรุ่นนี้เนี่ยตัวขนาดหน้าจออยู่ที่ ห หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยจะเป็นตัว Full เอช ดี Plus นะผม ส่วนชนิดเนี่ยจะเป็น AMOLED แล้วก็ในเรื่องของความสว่างหน้าจอแบบสูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน นิตกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนน้ำหนักเครื่องเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัม โอ เอส เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น Android สิบห้า ครอบด้วย Funtouch โอ เอส สิบห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็น Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม เนาะ ส่วนการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno แปดหนึ่งศูนย์ Micro เอส ดี Card เนี่ยรุ่นนี้ไม่สามารถใส่ได้แล้วนะ ส่วนกล้องเนี่ยความละเอียด ห้าสิบ ล้าน แล้วก็ตัวกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านนะ งานวิดีโอเนี่ยกล้องหลังอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ ส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าก็ Full เอช ดี สามสิบ นั่นเอง รูแจ็คไม่มีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้ให้มาถึง เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวเนาะ โอเคมาถึงในเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ในแรม แปด กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เนี่ยอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนั่นเองนะผม ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถคลิกที่ตัวตะกร้าถูกได้เลยนะผมที่อยู่มุมล่างซ้ายนั่นเอง เป็นยังไงบ้างนะผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงประมาณนี้ละกันเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดอะไรประการใดเนี่ยผมขออภัยด้วยนะผมนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม